อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ฉันสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาก็ไม่มีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อะไรขอเสียงคนจริงใจหน่อยนะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยมีไหมนะ ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาก็ไม่มีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
อย่างวันนั้นลูกทุ่งก็เวอร์ชันสามชาติสักเพลงหนึ่งนะฮะ รอบบัตรธรรมดาฮะ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียเงินแหลกรา โอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกับราวรานเพราะพี่มานผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจ มาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทุกปีระวังมีคู่เชยโอ้อกเอ้ยต้องกับช้ำต้ม หัวไฟไม่สมผมมีเงินไม่พอก็ตาใจร้ายราคาไอ้ตั้งลายมือแม่ยายยิ้มรื่นผมสะอื้นทำตัวฟาด10,000 10,000 10,000แม่ยิ้มระรื่นเพราะคืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน10,000ผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวราจรละไม่ขออ่อนวอนละงอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยคนขายผมกิน ดำดำแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่อย่าให้หน้าดูต้องมีแผลคอตา
พี่สาวยกยาวๆครับ เอวดีซะด้วย
ว่า10,000 10,000 10,000ละแม่ยิ้มละรื่นพกขึ้นลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ รับผมจน10,000ผมเหลือทนแม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรละไม่ขออ่อนวอนละงอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้หน้าดูต้องมีแผลคอตา10,000ในรอบบัตรธรรมดา ขอบคุณมากรอบบัตรธรรมดารอบนี้นะครับ
ครับหมดรอบครับหมดรอบครับเคลียร์ลำวงและเคลียร์นางรำด้วยห้มดรอบครับ
โอ ขอบคุณคุณพี่ด้วยมาช่วยเคลียร์
ครับผมวันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาสนุกสนานกันบ้างครับขอบคุณมิรักนักรำทุกท่านนะครับนี่ก็จับคือ ตัวที่ตั๋วแล้วนะครับเรียบร้อยก็มาโค้งเดี๋ยวให้นางรำพักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอบต่อไปก็บัตรธรรมดาอีก
ครับ บัตรธรรมดาใช่ไหม
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านล่างได้เลยนะครับผม
บัตรธรรมดานี่เป็นจังหวะอะไร
รอบต่อไปเดี๋ยวจัดเป็นจังหวะอีสานใต้ให้กันตึมกันตึมมาเป็นกันตึมกันเลย
อีสานใต้ ปนกันปนกันไปว่างั้น
กันตึมลำวงเลยรอบนี้
ครับผม
ขอตะลุงด้วยเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ครับครับ
หลายๆจังหวะหลายๆแนวพวกเราส่วนใหญ่เป็น
ครับผม
แนววาไรตี้นะคอมโบวาไรตี้
ที่ขอมาได้จัดให้หมดเลยนะครับใจดูครับครับ
จัดได้เลยร่วมสมัย นะครับ รอบนี้บัตรธรรมดาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับแล้วก็ร่วมสนุกด้วยกันเป็นกันเองนะครับ รอบนี้จังหวะกันตึมเข้ากับบรรยากาศเลยรอบๆเราเขมรชายแดนนู้น
ครับผม อากาศครึมๆครับเรียกว่าอากาศหนาวๆเย็นๆแหมนางรำสวยทุกคนเลยเอ๊ะเด็กคนนั้นใครนะนั่น
ครับ
คนนั้น
หัวหน้าคุณเนี่ยอูไปหลังลุกทึมที่เลยนะ
นะ
หาหนวดท่านเลย
ทำไม
เนี่ยหนวดท่านคุณเนี่ย
อย่ามาว่าลูกสาวหนูนะ
ลูกสาวเดี๋ยว
เมื่อกี้ลูกสาวเดินมากระซิบบอกแม่แม่ขอยายเล่มหน่อย
จะให้หัวหน้าอูไปหลังลุกทึมนี่ ทำแร่ท่านคุณเนี่ยทำแร่ท่านฮะ กระเท้าเยอะแยะครับ
ยังเจ้าชูเหมือนเดิมครับ
ได้แล้วผู้หญิงไม่กล้าจะกระเทยมาแต่ว่า
อ๋อเหรอโอเค ขวัญใจกระเทยครับ อาจารย์เอ๋
ครับ
จัดให้เลยครับในจังหวะกันตึมช่วงนี้
เอ้า
เดี๋ยวเชิญครับรอบบัตรธรรมดา ผู้บ่าวอีสานใต้ครับซิงเกิล cover จากลำไยไหทองคำโดยน้องปิ๋วฮอลิเดย์
เร็วขึ้นมาเร็วคงนางรำกันครับ เอาจังหวะอีสานใต้ครับผม
ช่วงนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันขึ้นมาเลยนะจ๊ะ หักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้หักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้น้องมักคักจนหมดใจ น้องมักคักจนหมดใจเสียจังใดสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวเขาแม่บ้องเขาใช้แดงตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวเขาแม่บ้องเขาใช้แดงอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาบองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่า อย่าบอกอายเป็นแฟนอย่าเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนเราฮักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนเบิดสิ้นสาวอีสานเป็นคนเราฮักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนเบิดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอาย บอกเป็นอยากให้สอนร้องเพลงกันตึม น้องไปสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องไปสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตึม น้องไปสาวเห็นบ้าเรากันตึมแต่จบครึมครึมเป็นภาษาขแม ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตายังซาที่ใจแท้ จ้องตาใจเต้นแต่ตักแท้ผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้
เอาแบบนี้ทั้งคืนเลยทั้งคืนเลย ถอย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 
ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตายังซาที่ใจแท้ จ้องตาจะเต้นแต่ตักแท้ผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้ ไปกันต่อในรอบนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะ
ขอให้น้องใต้ต้นโดนพิเศษให้ด้วยจ้าพี่น้องวัดเพียงเพชรบุรี บัตรธรรมดาเลยครับ วัดเพียงใต้ต้นโดนที่น้ำใต้โคนและอยู่เคียงผู้น้องรำวายไปริมน้องนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นไม่มีน้ำเลยพาชมน้ำไปนั่งใต้โคนอารมณ์พัดใจเพื่อนพ้ ที่กอดน้องวายไม่ให้ตกใจ รักเอ่ยเคยวางแววน้องลืมซะแล้วเคยหอมประจำฝนตกละมาพำพำจูงควายมารำห้าไม่ทราบไว้ไม่รู้น้องไปไหนตรุษจีนปีใหม่น้องยังไม่มา ควายเดินจะเล็มยา ที่นั่งน้ำตาไหลตายต้นโน พูดใจว่าปีนี้ไม่รู้คนดีลบบานไม่นองต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องมานั่งตายโคนถ้าหากไม่ตาวานพี่จะเอาควานไปโค่นต้นโดนไก่เถื่อนและที่เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลยมา รักเอ่ยเคยวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยหอมประจำฝนตกแล้วมาพับพับจูบไปมารำถ้าไม่ซ้ำไว้ไม่รู้น้องไปไหนตรุษจีนปีใหม่น้องยังไม่มา ควายเดินและเล็บยา ที่นั่งน้ำตาไหลตายต้นโด บริหารเอวหน่อยนะ พูดใจว่าปีนี้ไม่รู้คนดีลบบานไม่นองต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยน้องมานั่งตายโคนถ้าหากไม่ตาวานพี่จะเอาควานไปโค่นต้นโดนไก่เถื่อนและที่เคยพูด วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลยมา เราวงแล้วนะ รอบบัตรธรรมดาครับต่อกันไปเลย รักใครคบใครชอบคนไหนนะฮะตามอัธยาศัยวันนี้กับน้องๆนางรำสาวสวย ดอกผักบุ้งครับแถมพิเศษให้อีกหนึ่งเพลงจังหวะลำวง เพียงคุณกับชาวนา ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสาวชาว ผู้อานุตา ผักบุ้งชายของพี่มาร้องเพลงสาวผักบุ้งดอกงามเจิดจ้าจะรุ่งกะใจปุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมอาจน้อยบทบาทใส่สะอาดสร้างสรรค์เด็กไทย พักบุงชมตรูมีความรู้ก็พอสมควรหน้าที่ของเนื้อนวลเป็นครูสอนอนุบาลเด็กเล็กเธอเอาใจใส่ดูแลเด็กยังเยาว์วัยปลูกฝังไว้ เด็กอนุบาล พักพุงดอกงิมไม่เคยมีนะอยู่ในแจกันดังดอกกุหลาบนั้นพระตะวันและดอกเยอบิราน้อยคนเห็นความดีเด็กน้อยเท่านั้นยินดีเธอไม่มี สีสันใดใด พักบุงเย็นลีสิ่งที่มีนะเธอนั้นพอใจไม่ซ้อนโรงเรียนใหญ่ๆครูใจมีจัญญาบันภูมิใจในความเป็นครูที่มาร้องเพลงรักคุณครูพ่อเชิดชู ผู้อนุบาลดอกพักบุง ดอกพักบุงสาวชาวทู ผู้อนุบาล เราเริ่มบัตรธรรมดาด้วย ขอบคุณครับรอบนี้บัตรธรรมดานะฮะ
หมดรอบนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
อาจารย์เอจัดบัตรเหมาให้หน่อยรอบนี้โอ้โห
ธรรมดาให้นะครับธรรมดาก็
ขอบคุณขอบคุณ
ที่ของกันมาก็กำนันยอดแหลมนะครับ
ได้
มาจากนครปฐมนะครับขอ
โอ้ขอบคุณครับ
ย้อนยุคแล้วก็ร่วมสมัยย้อนยุคหนึ่งเพลงร่วมสมัยสองเพลงนะครับแล้วก็ อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูดิ นานไม่ได้แว่นมาครับขอบคุณไปยังคณะแม่ครัวนะครับที่เอาขนมแล้วก็เอาข้าวมาให้กินนะครับหวานหวานครับข้าวหลามยังไม่ได้ผ่าข้าวหลามนี่ครับหลามกระบอก
ร้อยตำรวจเอกพัฒนานะครับแม่บุญตาขนมต้มหลังวัดเทียงโอ้นี่ขนมต้มอร่อยจริง
ครับผม ครับเหมา
เหมามาพี่เอ๋เหมามานะครับ
มาครับ จะจัดให้นะครับ ขอบคุณมากครับนักรำทุกท่านนะครับก็
กำนันยอดแหลมนะครับ FC เพลินพิษนะฮะรอบนี้นะครับ
ที่ตัวขึ้นมานะครับ
รอบนี้ที่เหมากันขึ้นมานะครับเดี๋ยวจัดเป็นจังหวะที่ขอขึ้นมาร่วมสมัยผสมกันไปเลยนะครับหักคอไอเท่งเดี๋ยวจัดให้ในช่วงนี้เย่าร้อย
ครับ
นะครับหักคอไอเท่งเย่าร้อยโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ทุกเพลงเลยนะครับ
ก็ตกลงได้จัดร่วมสมัยกับแล้วก็
ปนกันไปครับ
ปนกันไปเป็นจังหวะเดียวกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณไปยังคณะกรรมการนะครับกรรมการของวัดเพียงนะครับวันนี้ก็จัดงานประจำปีครับปีแรกก็มีด้วยกันทั้งหมด7 คืนครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับขอบคุณมากครับที่หาโอ้ของเรามาเล่นครับ
ทีมงานลุงอรุณ
รุ่งอรุณครับรุ่งอรุณ Entertainment นะครับ
Entertainment
แต่ว่าดีครับขอให้ลำเป็นลำสวยๆครับวันนี้ออกถ่ายทอดสดด้วยนะครับถ่ายทอดสดด้วย
โอ้
นะครับ
เดี๋ยวจัดให้ในช่วงนี้เลยรอบบัตรเหมานะครับกับพี่ชายที่เหมาขึ้นมาสามบัตรด้วยกันนะครับ
เอาใครมาไว้คิดดูครับขึ้นมาเลยครับโอ้โหจับจองนางรำนะครับเป็นของตัวเองนะครับ
จะซื้อกันอีกสักรอบแล้วกันนะจ๊ะ
เชิญจ้าเชิญจ้า
วันนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
FC เพลินพิษด้วยนะฮะขอบคุณท่านกำนันยอดแหลมด้วยนะครับ ร้อยตำรวจเอกพัฒนาคุณแม่บุญตาครับขนมต้มหลังวัดเพียงเหมาขึ้นมาแล้ว
เธอจะมาอยู่กรุงไม่ต้องปัดทุกหัวใจว่าปวดนอน